สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel MultiMiles ครับ ในที่สุด demo ก็มาแล้วครับทุกคน Resident Evil 4 นะครับ Chainsaw Demo ต้องขออนุญาตเลยนะครับ นะ คั่นเวลา Hogwarts Legacy ไปก่อนนะฮะ มาเล่นเกม demo นี้ก่อน โอ้โห แบบว่ารอมานานมาก หลายๆ คนก็รอครับ พี่ชายผมคนนึงก็รอ บอกเลยว่ามาเล่นแทนเขานะครับ เพราะว่าเขาเสียไปแล้วนะ ยังไงก็ช่วยติดตามดูกันด้วยครับ บอกเลยว่ามันจะต้องทำให้เรานึกถึงกลิ่นอายเก่าๆของ Resident Evil 4 ภาคก่อนแน่นอน เอาล่ะ พร้อมกันหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้ว เรามาเริ่มกันเลย เอาว่ะ new game เลยครับ โอ้โห ตื่นเต้นแล้วครับ โอ้ย อยากเล่นกันเรามานานแล้ว โหลดขึ้นมาครับจังหวะนี้ บอกเลยว่า โอ้โห รอจะไม่ไหวแล้ว มาแล้วครับ Capcom Presents
September 30th, 1998.
30 กันยา 1998
It's a day I'll never forget.
เป็นวันที่ผมจะไม่มีวันลืม
The cop inside me died that day.
ความเป็นตำรวจของ ผมจบลงในวันนั้น
And that night, Raccoon City was wiped out,
ในคืนนั้น แรคคูนซิตี้ได้ ถูกทำลาย
thanks to the bioweapons created by Umbrella.
ด้วยอาวุธชีวภาพของอัมเบลล่า ผม
Somehow I made it out,
สามารถเอาชีวิตรอดออกมาได้
too many others weren't so lucky.
แต่คนอีกมากมายก็ไม่ได้โชคดีแบบผม
I was asked later to join a top-secret government program.
ผมถูกขอให้ เข้าร่วมโค รงการลับสุดยอด ของรัฐบาล
Not that I had a choice.
ซึ่งผมก็ไม่มีทางเลือก
The training,
การฝึกซ้อม
punishing missions,
ภารกิจลงโทษ ก็เล่นเอาซะผมเกือบตาย
nearly killed me. But at least I kept my mind off everything.
แต่อย่าง น้อย มันก็ทำให้ผมเลิกคิดถึงเรื่อง ราวต่างๆ
If I could just forget what happened that night.
ถ้าเพียง ผม ลืมเรื่องราวในคืนนั้นได้
Pain.
ความ เจ็บปวด
Even for a second.
แม้เพียงแค่วินาทีเดียวก็ ยังดี
This time, it can be different.
และในครั้งนี้ มันจะต้องแตกต่าง ทั้ง สีหน้าและ น้ำเสียงของ
It has to.
Leon นะครับ บอกเลยว่า เขายังคงเจ็บปวดอย่างมากนะครับ กับเหตุการณ์ครั้งก่อนในแรคคูนซิตี้และก็อย่างที่ Leon บอกเลยครับ มันจะไม่เหมือนเดิมแน่นอนครับกับภารกิจครั้งนี้ <laughs> มันจะเหมือนเดิมได้ยังไงแล้วก็มันไม่ได้เจอซอมบี้แล้วมันมาเจออะไรก็ไม่รู้เป็นปรสิตนะครับ เป็นเวลากว่า 6 ปีแล้วที่ Leon รอดจากเหตุการณ์แรคคูนซิตี้ซึ่งเป็นหายนะทางชีวภาพที่มีต้นเหตุมาจากบริษัทอัมเบร่าเขาได้สร้างความโดดเด่นให้ตัวเองในฐานะเจ้าหน้าที่พิเศษของสหรัฐอเมริกา เขาได้รับหน้าที่ให้ตามหาลูกสาวที่หายตัวไปของประธานาธิบดี การตามหานำพาให้เขาไปสู่หมู่บ้านที่ไกลปืนเที่ยงในยุโรป ที่ซึ่งหน่วยข่าวกรองระบุว่ามีผู้พบเห็นเธอเป็นครั้งสุดท้าย แม้ว่าความเจ็บปวดความทุกข์ทรมานของ Leon ในอดีต ก็ไม่อาจทำให้เขาพร้อมสำหรับฝันร้าย ความบ้าคลั่งที่เขาจะได้เจอณที่แห่งนั้น มาแล้วครับผม Chapter 1 โห ดูบรรยากาศสวยจัดๆเลยครับ เข้มๆเลย อะไรอ่ะ See what taking so long ไปดูหน่อยซิทำไมมันนานจัง โอเค อ๋อ ถ้าในต้นฉบับเนี่ยเหมือนกับว่าเราจะมากับตำรวจอีก 2-3 คนนะไม่แน่ใจว่ากี่คนนะประมาณ2คนมั้ง เนี่ยดูดิ รถยังจอดอยู่เลยยังแบบว่ายังสตาร์ทเครื่องอยู่แสดงว่าเรากำลังรอใครอยู่ครับเข้าไปไหนกันนะหรือว่าตอนนี้กำลังนั่งปลดทุกข์อยู่ตรงไหนสักที่ในป่าดูซิเข้าได้หรือเปล่าครับไปเอาของเอ้าโอ้โหเดินเอาหัวโขกกันเลยทีเดียวเชียว <laughs> โอ้โหเข้าไม่ได้ก็ไม่บอกวีนี้อะไรอะ อะไรก็ไม่รู้ฮะสัญลักษณ์เหมือนกับเป็นป้ายบอกทางหรือเปล่า และตรงนี้มีลวดหนามครับกั้นไม่ให้เข้ากั้นไว้ทำไมก็ไม่รู้โอ้โหแบบว่าบรรยากาศมันน่ากลัวกันเลยจริงเชียวไม่มีอีกาด้วย เสียง ambient แบบรอบๆแบบมันทำให้ขนลุกแบบ อย่างเงี้ยเลย เฮ้ย โอ้กดชิปเพื่อวิ่งบอกเลยว่า วิ่งเป็นนานแล้วเดี๋ยวนะเ
How far could he have gone?
ขาไปไกลถึงไหนเนี่ย ช่วยใช้คำว่าฮีนะครับแสดงว่าเรามากับเพื่อนอีกคนนึงแน่เลยคนเดียวนะครับคนเดียว บรรยากาศแบบมันสุดๆอะแล้วก็อันนี้อะไรเนี่ย เดี๋ยวนะเหม็นเหม็นเลยเหม็นเลยขึ้นจมูก อี เอ้ย โอ้โหเหม็นติดยาวนานทนจริงๆบอกเลย <laughs> โอ้แล้วคือทางแบบไม่คิดจะทำให้มันเดินง่ายอ่ะกด E เพื่อนั่งโอเค เดี๋ยวโอ้ เฮ้ยเดี๋ยว ใครเสียงใครวิ่งข้างหลัง เมื่อกี้ทุกคนได้ยินเหมือนผมไหมครับ มันมีทางเนี้ยตรงเมื่อกี้มันมีคนวิ่งจริงๆผมไม่ได้หลอกไม่ได้หลอนไม่ได้หูแว่วแน่ๆโอ้โหแล้วที่นี่เหมือนจะเป็นบ้านของนายพรานหรือสักอย่างนะครับมีกระต่ายถูกสับอยู่เป็นไปได้ไหมว่าที่นี่จะเป็นบ้านของนายพรานท่านหนึ่งในหมู่บ้านแห่งนี้ที่คอยหาอาหารเดี๋ยว เมื่อกี้มีเสียงอีกแล้วเนี่ยแถวเนี้ยมันเดินอีกแล้วครับท่านผู้ชม มันมีคนแอบมองเราอยู่จริงๆผมไม่ได้โกหกโอ้โห บอกเลยถ้าผมเข้าในบ้านนี่โดนแก๊งแน่นอน ชัดเลยครับ แล้วดูนะกวางเมื่อกี้ก็เหมือนโดนบูชายันอยู่ครับบอกเลยว่าไอ้พวกนี้มันไม่ปกติ โอ้โหแอบดูก่อนได้ไหมตรงนี้อ้าว ตันโอเคเข้าได้ทางเดียว ขอเข้าหน่อยนะครับมีใครอยู่บ้านไหมโอ้โหเสียงประตูเอียน เสียวฟัน <laughs> มีใครอยู่หรือเปล่า ฮัลโหลมีใครอยู่ไหม มีใครอยู่บ้านไหมครับ เดี๋ยวนะ ชัดเลย ล็อกปะเนี่ย ชัดครับโอ้โห มันมีคนเดินตามเรามาจริงๆเนี่ยพอเราเข้ามาปุ๊บมันแอบมาล็อก ชัดเลย ตรงนี้มีประตูครับแล้วก็ข้างหน้ามีทางไปต่อ มีประตูน่าสงสัยหนึ่งบาน โอเคเลยชัดเลยเข้าประตูนี้ก่อน <laughs> เพราะเข้าประตูนั้นผมว่าน่าจะมีเรื่องนะครับบอกเลย โอ้ยเข้าอันนี้ก่อนอุ้ยมีของให้เก็บด้วยแต่ก่อนอื่นเลยนะดูรอบๆไม่มีแล้วใช่ไหม โอเคโอ้โหแล้วดูสภาพดิครับบ้านแบบว่าจะพังอยู่แล้วอะเก็บขึ้นมาเลยอะไรก็ไม่รู้ครับเนี่ยดูเหมือนจะเป็นเครื่องรางนะครับเฮ้ย คุ้นๆเหมือนในตรงข้างหน้าเลยที่มันเป็นเหมือน ป้ายบอกทางอะ คือแห่งการพิพากษา แล้วเขียนด้วยภาษาอะไรก็ไม่รู้ครับด้านซ้ายโอ้โห นี่มันเป็นลัทธิอะไรแน่ๆบอกเลยมีการ บูชายัญมีเครื่องรางแปลกๆเหมือนกับเป็นแม่มดในเรื่องแบร์วิทหรือเปล่ารีบไปต่อเลยจังหวะนี้โอ้โหแต่ประตูข้างหน้านี่มันแบบว่า ไม่น่าเข้าเป็นอย่างแรงและข้างๆกำแพงมีอะไรเขียนอยู่ด้วยครับ Has there been mos แบบ เมอแรงเดอโมด อะไรก็ไม่รู้ภาษาสเปนเหรอครับประตูนี้เข้าได้ท่านผู้ชม เข้ากันเลย เดี๋ยวมี cutscene ด้วยโอ้โหชัดเลยจังหวะนี้โดนแน่ๆคอ เก่งคอรอละอืดอืดอะเอาไหม เกือบ อ๋อโอ้พี่แกเขาโดนตัวไหนมาไม่รู้เนี่ยลอยๆล่องๆ เต็มคาราเบล
Sorry to barge in like this.
ขอโทษที่บุกรุกเข้ามาอย่างนี้นะครับ ฮัลโหลได้ยินไหมนาย บนอะไร ทำอะไรกินน่ะ
Busco a un policía.
กินด้วย ผมกำลังตามหานายตำรวจคนหนึ่งนะครับเขามาทางนี้หรือเปล่า
Vino aquí?
ไม่มีเสียงตอบรับจากหมายเลขที่ท่านเรียกกรุณาติดต่อมาอีกครั้งค่ะ <laughs> โอเคสรุปคือเป็นภาษาสเปนใช่ไหมเมื่อกี้เพราะเมื่อกี้มันมีเขียนว่าภาษาสเปนอุ้ยแล้วเจอตาตำรวจครับบอกเลยไอ้ที่กินอยู่เมื่อกี้ใช่ไหมเนี่ยใช่นะ เดี๋ยว Leon หลังเข้าเอ้ย เกือบไปแล้ว โอ้โห เดี๋ยวนะ ทีเดียวสลบเลยเหรอ Leon นายเป็นญาติทางไหนของบัวขาวหรือเปล่าเพจทีเดียวคอหักเลยนะ เกินไปเยอะเลยโอ้โห
This is not.
ฝึกมาอย่างดีครับหน่วยพิเศษและเจอกุญแจครับผม มีเสียงร้องเมื่อกี้ข้างบน เทสก่อนฮะอุ้ยฟันไม่ได้ โอ้โหซุป
Man, that stinks.
โอ้ย กินกันไปได้ไงเนี่ยโคตรแย่เลยซุปเนื้อตุ๋นสูตรพิเศษนะครับแบบว่า ไม่ไหวจะเคลียร์ ลองทดสอบทักษะในการใช้มีดก่อนโอเคเลย ไหนดูซิ ตำรวจนานาชาติมาริโอเฟอร์นันเดสคาตาโนโอเคครับบุคคลที่เราต้องตามหานะครับเพื่อนของเรา ที่มาณที่แห่งนี้และไปขี้หลังป่าแล้วก็หายไปเลย หุ้ยได้กุญแจมาไข โอ้โหไม่อยากเข้าเลยอะโอ้โหมืดจัด โอ้โห ไฟฉายได้ดีมาก Leon โคตรสว่างแต่เอ๊ะเดี๋ยวเอาอีกแล้วเหรอ จะปิดใส่กันแบบนี้ตลอดไม่ได้นะ โอ้ยยังดียังเปิดได้โอเค ลงไปดูครับมีอะไรอยู่ในนี้ชักปืนเตรียมรอไว้เลย มา พร้อมแล้วพร้อมจะลุยกันเรามานานแล้วมาเลยใครจะมาก็มาอุ้ยโหหนูตัวเบลเลอร์เลยแล้วก็บนโต๊ะเหมือนจะมี ศพอยู่หรือเปล่าแล้วคือข้างในเสียงอะไรก็ไม่รู้โอ้โหบรรยากาศมันแบบว่าบีบคั้นสุดๆบอกเลยครับ ambient นี่อึ้งไปหมด Leon เสียงมันอยู่ซ้ายทำไมนายไม่ดูซ้ายก่อนเฮ้ยดูซ้ายก่อน โอ้โหถ้าโดนปาดนี่จบเลยนะ
Hey.
เอ้ยเจอแล้วเจอเอาว่ะ โอ้โห เรียบร้อยแล้วครับคุณมาริโอผมติดเชื้อตาแดงไปเรียบร้อยแล้วเฮ้ยแล้วเหมือนจะงานเข้ามีเสียงผ่านวอมาฉันฟังอยู่
What's your situation?
สถานการณ์เป็นไงบ้าง เรียบร้อย <laughs> ตุยเย่ เกิดบ้าอะไรขึ้นมาเนี่ย โอ้ Leon โอ้ย map update ครับแล้วก็ให้หนีออกจากกระท่อมล่าสัตว์แห่งนี้ โอเคเลยโอ้โหชัดเลยครับเนี่ยตราตำรวจนานาชาตินะฮะเจ้าหมอนี่คือมาริโอนั่นเองและเรียบร้อยครับสอนใช้ปืนอะไรเรียบร้อยแล้วบอกเลยว่ามอนกำลังจะมา ศัตรูของเราจะโผล่มาแล้วใน3 2 1ทันทีที่เราออกจากที่แห่งนี้ เราก็คงจะโดนตามล่า กันและเป็นที่แน่นอนเลยครับผม บอกเลยว่าขอให้ทุกคนที่ดูอยู่นะครับเก่งตัวรอให้ดีเตรียมรับการ jump scare ได้นี่ไงเสียงมาแล้วยังไม่ทันไปไหนเลย ใครอ่ะเฮ้ย
No fucking way.
เฮ้ยไอ้ตะลุงเมื่อกี้ไอ้ตะลุงก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นโอ้โหมันไม่ยอมลงมันไม่ยอมลงให้ผมด้วยโอ้โห โอ้
This just keeps getting
คอห้อยมาเลย เกินก็ยังอุตส่าห์จะลุกมาได้ ซ้ำอีกทีเผื่อมันลุกขึ้นมาอีกครับโอ้โห คอขนาดนั้นมันลุกขึ้นมาได้ยังไง แล้วมีคน เสียงชัดเลยยิงเอาว่ะ เปิดก่อนได้เปรียบ เดี๋ยวเสียงอะไรวะ โอ้ยยิงโอ้ยโห หลุดอย่างนี้เลยเหรอ เฮ้ยอะไรอ่ะ มีขนออกมาด้วยครับ มันจะไม่ลุกออกมาแล้วใช่ไหม เดี๋ยวแล้วมีเสียงข้างในนี้ เดี๋ยวมาจากไหนกันเยอะแยะเอ้ยนี่แน่นายใช่ไหมไอ้คนที่ปิดประตูใส่เราพวกนายใช่ไหม เอ้า อะไรอ่ะ เสร็จแล้วเหรอเฮ้ย แล้วดูหูดูท่าตาย <laughs> นึกว่าแพง โอ้โห โกรธเจ้าหมอนี่มันแกล้งตายครับผม มันแพงใส่ผมอ่ะดูดิ แล้วประตูล็อกโอเคครับเราต้องออกจากที่นี่ผ่านทางอื่นวิ่งกันเลยครับจังหวะนี้แล้วเดี๋ยวครับตรงนี้มีของให้เก็บ ของกระสุนหน่อยอ้าวโอ้โหสมุนไพรสายเขียว ไม่เป็นไรครับอย่างน้อยก็ทำให้เราอารมณ์ดีเดี๋ยวนะ ผมจำได้ว่า ตอนแรก มันไม่มีทางมาทางนี้นี่แสดงว่าเมื่อกี้มันเป็นประตูลับเหรอโอ้โห ประตูลับท่านผู้ชมแล้วมี cutscene อีกแล้วล็อกประตูเลย Leon ล็อกประตูด้วยเอออย่างนั้นแหละสุดยอดโอ้โหบอกเลยปลอดภัยระดับหนึ่ง และอุ้ย นั่นภาพของแอลลี่ป่ะ คนที่เรามาตามหาครับ ใช่เลยเหมือนกระดานแบบว่าแปะรูปคนที่เคยมาที่นี่นะโดนจับ
Bruce.
ลูส
This is Condor One.
นี่คอนดอ วัน
Hunnigan here. What's your sitrep?
ฮานิแกนรับสายมีอะไรจะ รายงาน
President's daughter, Baby Eagle.
ลูกของประธานาธิบดี รหัสเบบี้อีเกิลเธอเหมือนจะอยู่ที่หมู่บ้าน
Likely she's in this village.
แห่งนี้
Our intel was correct then.
งั้นข้อมูลเราก็ถูกต้องนะสิก็ดี
Well done.
Need a location on a nearby lake.
ต้องการ สถานที่ข้างทะเลสาบ
She may have been taken there.
เหมือนว่าเธอจะถูกจับไปที่ นั่น
Copy that. I'll see what I can find.
รับทราบ เดี๋ยวหาให้ รีบหน่อยนะ
Something's happened to the people here.
มีบางอย่างเกิดขึ้นกับคนที่นี่
My escorts are...
คนที่พาฉันมาอุ้ยมีเสียงวิ่งขึ้นมาครับท่านผู้ชมโอ้โหแล้วขวานมาด้วยโอ้ย
Gotta go. Talk later.
ต้องไปแล้ว คุยกันทีหลังนะโอเคต้องไปแล้วล่ะ Leon แม่งมากันเยอะเลยใจเย็นๆนะ พี่น้องนะ
Let myself out.
ไปก่อนละโอ้โหเฉียดไปนิดนึงโอ้โห เกิน กระโดดช้าอีกนิดนึงนี่หลุดเลยคอโอ้โหดูมันมายิ้มให้ด้วย เป็นไงล่ะลงมาไม่ได้เลยสิโหกระโดดตามมาไหมยิงเลยนะบอกเลยนะ หล่นลงมาไม่รู้ด้วยนะ โอ้ปาดเหงื่อเลย Leon เอามาสำรวจดีกว่าโอ้โห ไหนๆพี่แกก็ไม่ตามมาแล้ว ดูครับมีอะไรให้เรา เก็บได้ไหมตอนนี้กระสุนเหลือ2นัดคือแบบว่าเจอมอนนี่สู้ไม่ได้เลยนะเนี่ย อุ้ยแล้วดูสะพานแขวน โอ้โหแล้วพื้นเต็มไปด้วยเลือดลมแรงมากโอ้โห อุ้ย เฮ้ยเสียงอะไรอ๋อกีกาโทษ ตกใจ โอ้โห เฮ้ยมีถังเตะครับ เอาว่ะกระสุนในที่สุด เราก็มีกระสุนเพิ่มอุ่นใจไปอีกนิดนึง อุ้ย ที่ save มีที่ save เหรอแต่เราไม่มีหมึกนะครับต้องใช้หมึกเหมือนเดิมไหมเนี่ย ถ้าเสียงใครมันมาทำอะไรแถวนี้นะ เอ ออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะพวกแก อยู่ไหน แอบอยู่ตรงไหนน่ะ ไหนวะ ไม่เห็นมีเลยเฮ้ยเนี่ยอยู่อีกฝั่งนึงเนี่ย พูดอะไรก็ไม่รู้โอ้โหพูดให้มันรู้เรื่องหน่อยดิ อุ้ย มีกากินอะไรอ่ะหมาเหรอ แล้วตรงนี้อะไรอ่ะบ่อขี้เหรอ โอ้โหเหม็นจัด แหละ คลิปจะติดเหลืองไหมเนี่ยโอ้โห ตรงนี้มีเกครับขอกระสุนเยี่ยม ใช้ได้ สั่งได้ดังใจจริงๆสุดยอดไปเลยครับ อุ้ยนั่งอย่างเงี้ยโอ้โหชัดเลยเสียงโคตรใกล้ แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะขอหาของก่อน ยังไม่พร้อมยังไม่พร้อม เอาว่ะ อุ้ย150เอามาทำอะไรอ่ะ เอามาซื้อของเหรอ ใน demo ไม่น่าจะมีให้ซื้อนะครับ มาแล้ววิ่งไปตั้งหลักสิครับแบบนี้รออะไรเอ้าไอหมอนั่นกระโดดลงมาไหม อย่ามาเดี๋ยวมายังเอ้ยเฮ้ยอะไรอะเตะได้โอเคเตะ เอาอีกนัด แล้วก็เตะอีกนัด อะไรอะอะไรอะเฮ้ยกดกดกดเอากดโอ้โหกดวืด กดวืด โอ้ย แล้วอะไรโอ้แล้วมันคอหักลุกขึ้นมา แล้วก็ยิงหัวไม่ได้แล้วไง ยิงหัวไม่ได้แล้วไง ไม่มีประสิทธิภาพโอ้โห ดีนะมันไม่ถึกมากโอเค ได้ gunpowder โอเคนะ แป้งพับ จัดไป <laughs> ไม่ใช่นะไม่ใช่ gunpowder ก็ดินปืนนะดินปืน โอ้ย เฮ้ยโดนอะไรอ่ะ เดี๋ยวโอ้โหใครมาตั้งไว้ตรงนี้เนี่ยตอดเลือดเหรอ <laughs> Leon บ่นเลยนะ โอเคแต่ยังเดินได้ฮะแต่ยังไม่เจ็บมากนี่โอ้โหเลือดก็ยังเต็มกับดักหมีมันก็แค่มดกัดครับเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจอมีดนะเจอมีดนะเว้ยอย่าเข้ามาเออ โอ้โหกดไม่ทันกดไม่ทันมันครับนี่ไงนี่ไงกระชวกอะไรเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผิด สูตร มาทำไมไม่เห็นมีพงแพร่ลงแพรรี่เลยภาคนี้โอ้ย โอ้ยนี่เนี่ยฟันยับมา อุ้ยล้มเลยเหรอเมื่อกี้ฟันไปกระแทกฟันแล้วฟันก็แตกแล้วฟันก็เลยหักแล้วก็ล้มไปเลยโอ้หมอนี่ถึงกับสลบเลยนะครับ คงจะช็อกมากครับที่ฟันแตก <laughs> อุ้ย flak grenade โหระเบิดแฟดครับโอเคเลข2นะจำไว้ก่อนอาจจะต้องได้ใช้ครับ เอาว่ะลองตั้งท่าแป๊บ มันไม่มีกด parry หรอผมอยากรู้ว่ามัน parry ได้ไหมปกติมันน่าจะ parry ได้นะครับเพราะว่าภาคใหม่ๆมัน parry ได้หมดเลยนะ โอเค ประตูอีกแล้วเปิดไปเจออะไรไหม เฮ้ยเดี๋ยวอะไรอะอะไรร่วงลงมา ช่างมันแล้วกัน โอเคเฮ้ย โอ้ข้างหน้ามีคนกำลังทำไก่อบลมควันนะครับ เดี๋ยวอ้าวไม่ใช่ไก่ โอ้ยไอคนนั้นแน่เลยคนที่วอมาหาเราเมื่อกี้โอ้โหแล้วไม่ทันแล้ว เรียบร้อย โดนเผาทั้งเป็น อ๋อ โอ้โหหันไปทางอื่นเลยจังหวะนี้ไม่อยากจะดูครับมันช่างโหดร้ายเหลือเกินเป็นการตายที่ทรมาน โอ้โห ไม่แล้วอ่ะไม่เร็วมากอ่ะแป๊บเดียวเองอ่ะโอเคเราไปกันต่อฮะ อยู่เยอะเกินไปปะเนี่ยผสมยาเลย คงต้องย่องไปครับจังหวะนี้ มันเยอะเกินกระสุนเรามีน้อยอะดิสู้ไม่ไหวสู้ไม่ไหวครับ เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ โอเคปีนได้นะต้องมี2คน อ๋อเราต้องไปช่วยแอสลี่มาก่อนแล้วเรากลับมาที่นี่ ตอนนี้ไม่น่าจะได้ครับได้สมุนไพรสายเขียวมาอีกแล้ว ขอเข้าหน่อยนะบ้านใครครับ โอเคไม่มีกุญแจ มีอะไรให้เก็บไหมครับ โอ้โห ได้เงินมาอีกแล้วเงินรัวๆเลยนะกระสุนไม่ได้เลยรวยจัดๆตอนนี้ <laughs> มีอะไรให้ซื้อไหมเนี่ยแถวนี้ หมู่บ้านนี้มีอะไรขายไหมครับฮัลโหลคนในบ้านอุ้ย เขาทำอะไรอ่ะ เฮ้ยเงียบไว้ครับท่านผู้ชม ก่อนที่เขาจะรู้ตัวนะ เงียบไว้เงียบไว้เงียบไว้ตรงนี้น่าจะไปได้ไปได้ป่ะเนี่ยอุ้ย ตรงนั้นก็โผล่ไปตรงนั้นพอดีเลยคนอย่างเยอะเลยลองเข้าไปใกล้ๆดูครับเฮ้ยเสียบได้เอาว่ะแล้วก็จับฉีดยาไปแล้วครับโอ้โหสลบไปเลยครับโดนฉีดยาเมื่อกี้เป็นการฉีดยานะครับอย่าคิดมาก มันเป็นแค่การฉีดยาแล้วเราก็ได้แต่ gunpowder นะครับกับเงินโอ้โหครับก็ไม่ได้ขาดอะไรก็ไม่รู้เนี่ย โอเคเลยขอสักอันหนึ่งได้ไหมอ่ะแบบว่าอยากครับกระสุนใจจะขาดแล้วครับกระสุนไม่พอใช้อะดิมอนเยอะจัดเลยครับถ้าบวกหมู่บ้านนี้ก็คือตุยตอนนี้เลือดผมน้อยคือใช้เลยดีเลยไหมนะเฮ้ยมันเช็คได้ด้วยเนี่ยว่า กินยาจะเพิ่มเท่าไหร่ดูที่หลอดด้านขวาล่างนะครับโอเคเลยเดี๋ยวเราค่อยกินแล้วกันนะครับตอนที่ ใกล้จะตุยจริงๆ โอเคห้องนี้มี ของครับผม เอาว่ะได้มาแล้วไอ้นี่เลยที่มันใช้คราฟ ชัดเลยกดคราฟเลยโอ้โห ได้มาอีก10สุดบอกเลยตอนนี้พร้อมบวก พร้อมบวกแต่ก่อนจะบวกนั้นขอไปตามทางก่อนนะ ดูหน่อยสิ เอ๊ะเราต้องไปทางไหน โอเคนี่ไง เฮ้ยมี mark ให้ด้วยว่า ไอ้ gate ที่เราเจอนะครับ ที่มันต้องใช้กุญแจโอเคเราต้องไปทางนี้ถูกแล้วงั้นเราไปเลยแล้วกันจะได้ไม่ต้องเสียเวลาบวกนี่ไงเปิดก่อนได้เปรียบเอาไอ้ตรงนี้ก่อนไอ้ตรงนี้ก่อนยิงยิงโอเควิ่งไปวิ่งไป เดี๋ยวมันตามมาป่ะจะได้เข้าบ้านได้ โอ้ตามมาเพียบเลยโอ้ยใจเย็นพวก ออกไปก่อนจะเข้าไปฟาร์มโอ้โหเตะเสยไปดิ เอาอีกเม็ด โอ้ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไม่อยู่แล้ว <laughs> ค่อยกลับมาตอนหลังเดี๋ยวก็ได้กลับมาอีกคิดว่าโอ้ยเดี๋ยวนะ โอ้โห จะบีบคั้นไปไหน ไอ้เลื่อยมันมาดักตอนนี้เลยเหรอโอ้โห เรียบร้อยเลยหันกลับแล้วก็ปาแฟดวิ่ง วิ่งดิเอวิ่งวิ่งแล้วโอ้ยถีบได้ถีบได้โอเคถีบให้หมดโอเค วิ่งไป วิ่งไปหาทางหลบก่อนเข้าบ้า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 น เข้าบ้าน เฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหอยู่กันเพียบเลยนั่งกันชิวกันเลยนะพวกเองโอ้ยแล้วพวกนี้มันเดินมากันเร็วกันเกินโอ้ยยิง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 ไฟยิงไฟเอาไฟไม่ได้เหรอขออีกทีอีกทีไม่ได้เหรอจริงไหมเนี่ยโอ้ไปไป เยอะเกินเยอะเกินไม่ไหวโอเค เฮ้ยผมเห็นแวบๆผมเห็นไฟแวบๆได้ปะนะอันนี้ได้ปะอันนี้ได้ปะขอหน่อยขอหน่อยเออได้ได้เฮ้ยน้องวัวขอโทษน้องวัว โทษนะโทษนะไม่ได้ตั้งใจวิ่งก่อนอุ้ยเรื่อยโอ้ยตกใจ เกือบโดนไม่โดนไม่โดนมีบ้านอีกหลังเข้าบ้านหลังนู้นเข้าบ้านหลังนู้นก่อน อยู่ข้างนอกไม่น่าปลอดภัยครับโดนน่าจะโดนแบบว่าแก๊งซ้ายขวากินเลือดก่อนโอ้ไม่ไหวแล้วจะตาย เร็ว Leon เร็วเร็ววิ่ง เฮ้ยแล้วเป็น cutscene โอเค แสดงว่าเรามาถูกทางเรามาถูกทางโอ้ล็อกเลยครับ เอาว่ะ โอ้ ปลอดภัยไปอีกหนึ่งระดับ แต่มันเยอะเหลือเกินนะดิไอ้เลื่อยมันก็ตามไม่หยุดเลยดู โอ้โห มันคงจะไม่พังประตูเราใช่ไหม ชัดเลยครับมันพยายามจะพังประตูและข้างบน บันไดโดน มีอะไรเก็บไหมมีอะไรเก็บไหม อันนี้อะไรอ่ะโอเคดันได้ดันได้ดัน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 ขวางก่อนโอ้ยไอ้เลื่อยมันจะพังประตูเข้ามาแล้วโอ้ยใจเย็นมีอะไรหรือเปล่ามีอะไรหรือเปล่าตรงนี้ เราสามารถออกไปจากที่นี่จากตรงนี้ได้ไหมโอเคตรงนี้มีระเบิดโอ้โหแจมเลยแจมเลยไอ้ไหนไอ้เลื่อยมาไหมยังไม่มายังไม่มายิงก่อนยิงก่อน มาแล้วมาแล้วมาแล้วอุ้ยอุ้ยปาโดนไหมน่ะโอ้โหเหมือนจะไม่โดนครับเหมือนจะไม่โดนวิ่งเข้ามาโอ้ยแล้วได้กระสุนลูกซองให้มาทำไมไม่เอาไม่เอาโอ้ยเอ้ยเสียบเสียบเสียบเลยเสียบจังหวะนี้ไปก่อนไปก่อนไอ้เลื่อยมาไอ้เลื่อยมายิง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 ไม่ไหวแล้วไปดีกว่าอุ้ยเมื่อกี้เหมือนมี spacebar parry เหรอ parry ได้ด้วย spacebar เหรอ โอ้โหเห็นแวบเห็นแวบแต่โหไม่เอาไม่เอาไม่เสี่ยงกับไอ้เลื่อยดีกว่า <laughs> คือไม่ spacebar ใส่มันเราได้คอขาดพอดี ถ้าเกิดพลาดขึ้นมานะบอกเลยถีบไปก่อนยิงยิง ยิงโอ้ยไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วเว้ย โอ้ยปาดไป ยาย โอ้ยหลบหลบอุ้ยอุ้ยไม่โดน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 ขออีกทีขอยิงมาหน่อยโอ้ยไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วไปดีกว่าเยอะจัดเยอะจัดออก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 ก่อนเลยสวัสดีครับมายืนมุงอะไรกันแถวนี้ไม่มีอะไร อย่ามามุงอย่าโอ้ยโหจะลอง parry ซะหน่อยแต่ว่ามันเดินมาจับอ่ะดิโอ้โหไอ้เลื่อยไอ้เลื่อยโอ้ไม่เอาไม่เอานายได้ไหมฉันจะลอง parry โอ้โหไม่กล้า พอพลาดขึ้นมานี่สวยยิงยิงเอ้ยมันเซมันเซมันเซเตะเตะเรียบร้อยไปวิ่งต่อโอ้โหเป็นความคิดที่ไม่ดีเลยที่เข้าบ้าน เอ๊ะอ๋อระฆังดังนะครับ โอเคเลยเหมือนภาคเก่า
La campana.
ฉากนี้ เอ๊ะ เมื่อกี้ผมได้ยินไม่ผิดใช่ไหมครับเขาบอกว่าลากลับบ้านนะ <laughs> โชคดีนะทุกคนกลับบ้านดีๆ โอ้ ไม่ต้องขนาดนี้ก็ได้ทำไม ได้ยินเสียงระฆังแล้วแบบว่า เมื่อกี้ยังไล่ฟันกันอยู่เลยอยู่ดีก็ลากลับบ้านเฉยเลย โอเคเลยครับทุกคน ไปดีมาดีนะ Leon งงเลยครับหน้าเอ๋อเหลอไปเลย แบบว่าเกิดอะไรขึ้นวะ ลากลับบ้านเฉยเลย โปเตลาชา แปลว่าอะไรก็ไม่รู้ <laughs> ทุกคนเดินเข้าโบสถ์กันหมดแล้วดูดิโอ้โห ยังไงครับยังไงแล้วมีสัญลักษณ์อะไรก็ไม่รู้บนประตู โอ้โหแล้วดูไอ้หมอนี่มันหันมามองเราครับมันแอบมองแล้วมันก็ยิงฟันใส่ด้วย โอ้โหสัญลักษณ์เมื่อกี้เหมือนกับไอ้นี่เลยอะ เอเลี่ยนอะ ลูกเอเลี่ยนนะครับ เขาเรียกว่าอะไรอะไม่รู้เหมือนกัน จำไม่ได้แล้ว อยากจะแบบหยิบไออาวุธที่อยู่บนพื้นมาใช้แทนมีดจริงๆทุกคนไปไหนกันหมด
Where's everyone going? Bingo?
ไปเล่นบิงโกงั้นเหรอเดี๋ยว <laughs> ใช่เหรอ <laughs> โทษโทษโทษแล้วคนนี้โอ้โหแป๊บเดียวไม่เหลือแล้วครับเหลือแต่กระดูก เอาละครับจบกันไปแล้วนะครับกับ Resident Evil 4 Chainsaw Demo นะครับ ก็เดี๋ยวรอพบกันใหม่ครับกับเกมเต็มๆ ตอนนี้เป็นแค่ demo นะครับอุ้ยมีอะไรด้วยอ่ะ Complete Time 18 นาที จำนวนศัตรูที่ฆ่า 22 คนนะ แล้วก็ได้เงินมา 2,650 ไม่รู้ว่าเก็บไปแล้วจะได้อะไรนะ เพราะมันเอาไปแลกอะไรไม่ได้ขอบคุณที่เล่นรอกันได้เลยครับ 24 มีนาคมนี้นะครับตัวเกมจะปล่อยแล้วนะครับใครอยากทดลองเล่นก็มาลองเล่นกันก่อนได้นะครับ โหลดไปเล่นได้เลยตอนนี้ใครเล่นแล้วรู้วิธี parry ก็มาบอกผมด้วยนะครับเพราะว่า parry ไม่ได้เลยวันนี้พอจะรู้วิธีก็ดันเจอไอ้เลื่อยอีกโอ้โหจบแล้ว สำหรับวันนี้คงต้องขอลาไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่ครับวันที่24 มีนานะ กับเกมเต็มนะครับ โอเคผมอาจจะลงคลิปหลังจากนั้นใครที่ดูจนจบนะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับกดติดตามด้วยนะกดกระดิ่งด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ครั้งหน้าก็น่าจะเป็น Hogwarts Legacy นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ แล้วเจอกัน